สวัสดีจ้า FC ทุกท่านนะคะ มายายกินแล้วเด้อยา มากินข้าวเช้านำยายจ้า ต้มข้าวเปียกคือเก่าจ้า ต้มข้าวเปียกแซ่บๆจ้ะ ข้าวเปียกโบราณแบบเหนียวๆนะคะ มา มาเด้อ มากินนำยายเด้อ ฮ้อนๆจ้ะ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นคือเก่าจ้ะ ถ้วยมาใส่กลางนำ ยายเปิดหน้าต่างทั้งสองบาน ข้างหลังแดดส่องเป็นประตู <laughs> อยู่หม่องเก่า หน้าคอมคือเก่า แซ่บคือเก่าเด้อค่ะเด้อ เส้นแห้ง บ้านยายจะบ่ขาด อยู่ในตู้ ตู้ฟรีซจะบ่ขาด หมูบด ซี่โครงอ่อน กระดูกหมู กระดูกสามเหลี่ยมมันน่ะ กระดูกสันหลังมันน่ะ มาต้ม ลางเทื่อก็ต้มน้ำซุปไว้ ต้มหลายๆ ใส่ถุงไว้ ถุงข้าวโล ใส่อันละถุงละถุงไว้ ใส่ใต้ฟรีซไว้ ถ้าสิเอาออกมากินก็มาแกะถุงออก แบ่งดูกหมูไว้ หมูบดนี่ค่อยมาใส่ทีหลัง หมูบดแม่ติ๋วก็จะปรุงเครื่อง ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่พริกไทย ทุบกระเทียมใส่ขยำขยำแล้วก็ปั้นเป็นลูกคือลูกชิ้นลง ลางเทื่อขี้คร้านปั้นก็ละลายเลย ละลายน้ำเลย เบิ่งหมู่ไปนำโฆษณายายก็บ่ข้ามเด้อ เอาเสียงลง คอมเครื่องหนึ่ง โทรศัพท์สามเครื่อง น้องพาวสี่เครื่องธรรมดา เครื่อง น้องพาวเอาไปเครื่องหนึ่ง ให้กำลังใจหมู่ เพราะว่าเจ้าของเบิ่งเจ้าของบ่ได้ ต้องเบิ่งให้หมู่ ให้คนที่มาใต้คลิปเฮาเบิ่งให้เฮา เฮาก็เบิ่งให้ แต่คนใดถ้ามาเบิ่งคลิปหมู่ บ่ว่าแต่ของยายเด้อ ของคนอื่นคือกัน ต้องเบิ่ง เบิ่งให้จบ เบิ่งโฆษณานำ บ่เป็นสแปม ยายก็เห็น คันคนใดที่เป็นสแปมนี่มันจะบ่เห็นเด้อจ้ะ มันจะไปอยู่ห้องสแปม มันจะบ่มาอยู่ทางหน้า คือน้องนางสาวเลย แล้วว่า ลาวพิมพ์มาถามแม่เนาะ แม่ นางไปเป็นสแปมบ้านแม่บ่ บ่เห็นแม่ตอบคอมเมนต์ ท่านเป็นกะปลดให้นางเด้อ เพราะว่าฝนตกหลาย นางเข้าไปเบิ่งให้แม่ ว่าซั่น น้องนางว่า บัดนี้แม่ติ๋วไปเลื่อนเลื่อนเบิ่งคอมเมนต์ แม่ติ๋วตอบคอมเมนต์กลางคืนเนาะ กายแล้วอะ แล้วขอโทษแล้วยังไง ตอบไป แม่จะตอบเพื่อนทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ ท่านคนใดบ่เห็นแม่ตอบคอมเมนต์นี่แปลว่าเป็นสแปม บ่ต้องไปถามว่าหนูมีบ่ เพราะว่าแม่จะตอบทุกคนจ้ะ แม้แต่คนฝรั่งแม่ก็ตอบ สวัสดีค่ะ แล้วก็เอาโมจิตอบเขา ถึงเฮาจะเว้าคุยกัน อ่านกันบ่ได้ เฮาก็สื่อสารกันได้เนาะค่ะเนาะ จ้ะ ก็อย่าลืมเด้อ แม่ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์จ้ะ แม่ก็ขอจบ แม่จะกินเบิดอยู่ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนจ้ะ มันยาวแล้วจ้ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจ บ๊ายบายจ้า